คำว่าสวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้ทรายก็มีเมนูที่เพื่อสุขภาพนะคะ ก็คือการทำโยเกิร์ตรสธรรมชาติ วันนี้ทรายก็จะทำโยเกิร์ตทานกับข้าวโพดนะคะเพื่อนๆและทรายก็คิดว่าเพื่อนๆก็คงเคยทำเพราะว่าการทำโยเกิร์ตรสธรรมชาตินั้นง่ายมาก มีแค่นมกับโยเกิร์ตแค่นี้เราก็สามารถทำได้แล้ว วันนี้ทรายก็ทานโยเกิร์ตกับข้าวโพดนะคะ ก็จะมีรสชาติที่เปรี้ยว แล้วก็มีความหวานของข้าวโพดก็จะออกมันๆเปรี้ยวๆแล้วก็หวานด้วยข้าวโพดนะคะเพื่อนๆใครที่รักสุขภาพก็สามารถทานได้ ไม่มีรสหวานนะคะ เพื่อสุขภาพล้วนๆนะคะเพื่อนๆสำหรับโยเกิร์ตนั้นเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากการหมักระหว่างนมกับโปรไบโอติกนะคะ ซึ่งเป็นแบคทีเรียที่ดีๆนี้เอง ที่ยังมีชีวิตเมื่อเรากินเข้าไปแบคทีเรียเหล่านี้ก็จะเข้าไปสร้างความสมดุลให้กับจุลินทรีย์เจ้าถิ่นในลำไส้ผลก็คือระบบขับถ่ายและสุขภาพโดยรวมของเราก็จะดีขึ้นนะคะ ประโยชน์ของโยเกิร์ตก็จะช่วยในเรื่องการลดกลิ่นปาก ฟันผุและก็โรคเหงือกด้วย โยเกิร์ตย่อยง่ายกว่านมนะคะ แล้วก็ป้องกันมะเร็งได้ด้วย ช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจ และช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้ง่ายขึ้น มีวิตามินและยังป้องกันแผลในโรคกระเพาะ ส่งเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะมีการศึกษามากมายว่าการกินโยเกิร์ตทุกๆวันนั้นสามารถป้องกันโรคติดเชื้อในร่างกายได้นะคะ ก็มีสารสำคัญเช่นโปรไบโอติกเพราะว่าเป็นการกระตุ้นภูมิคุ้มกันจนถึงระดับเซลล์ให้ดีขึ้นนะคะ ส่วนประกอบในการทำโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ ทรายก็จะซื้อ โยเกิร์ตรสธรรมชาติมายี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องยี่ห้ออันนี้นะคะสำหรับนมจืดก็อาจจะเป็นของโฟร์โมสนะคะ ทรายก็ชอบทานเพราะจะมีรสที่มันๆนิดหนึ่ง แต่ยี่ห้ออะไรก็ได้ หรือว่าใครจะชอบรสหวานก็สามารถซื้อรสหวานมาก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะชอบ แต่ว่า โยเกิร์ตนั้นก็ต้องเป็นรสธรรมชาตินะคะ แล้วก็จะเป็นโยเกิร์ตนะคะ ทรายก็จะซื้อของบาเกเรียสายพันธุ์แท้นะคะ เป็นนมโค 85% นะคะเพื่อนๆก็จะมีรสชาติที่ออกจะคล้ายๆบูดนะคะ จะออกเปรี้ยว แล้วก็มันๆนะคะสำหรับเพื่อนๆจะเอารสชาติหรือยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่ต้องเป็นรสธรรมชาตินะคะตอนนี้ทรายก็เทประมาณ 1,200 กรัมนะคะ เพื่อหานมจืดเพื่อที่จะเอาไปอุ่นนะคะ เพราะว่าการทำโยเกิร์ตนั้น เขาจะเกิดขึ้นกับอุณหภูมิที่อุ่นๆนะคะ ทรายก็จะเอาไปต้มนะคะ ต้มแบบอุ่นนะคะ ไม่ใช่ต้มให้ร้อน สำหรับการอุ่นนมจืดนั้นก็อุ่นโดยใช้ไฟปานกลางนะคะ และก็คนไปเรื่อยๆ ถ้าร้อนเกินไปกะทิก็จะแตกมันก็ไม่ได้นะคะก็คนไปเรื่อยๆ เมื่ออุ่นแล้วเราก็สามารถยกลงได้ วิธีการเช็คก็สามารถเอามือจุ่มลงไปได้ก็แสดงว่าอุ่นกำลังดีนะคะ เมื่อนมจืดมีความอุ่นเราจึงจะสามารถใส่โยเกิร์ตได้นะคะ ทรายก็ใส่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นต้องผสมให้เข้ากันนะคะ เนื้อถึงจะเนียนด้วย หลังจากนั้นเราก็จะใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้จะต้องสะอาดนะคะ สำหรับทรายก็จะใช้กล่องพลาสติก ทรายก็ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่จะใส่โยเกิร์ตของเรานะคะ การตักก็ต้องตักเบาๆเพื่อไม่ให้เกิดฟองอากาศ ถ้าเกิดฟองอากาศเนื้อก็จะไม่เนียนเรียบนะคะ จะไม่สวย จากที่ใส่ภาชนะเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถใส่ในหม้อหรือใส่ในกระติกน้ำอีกชั้นหนึ่งก็ได้ แต่สำหรับทรายก็จะเอาผ้าขนหนูมาคลุมนะคะ เพราะว่า โยเกิร์ตชนิดนี้เขาไม่ชอบให้ใครมารบกวนนะคะ จะต้องอยู่แบบนิ่งๆไปยุ่งไม่ได้นะคะให้พ้นแสงแดดอาจจะต้องมีความอุ่นด้วย ก็ปล่อยทิ้งไว้นะคะ ในเวลาเช้าเราก็จะมาดูอีกครั้งหนึ่ง อย่างน้อยก็ 12 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เราก็ได้โยเกิร์ตแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็สามารถเก็บได้ถึง 7 วันเลยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะสามารถทำได้หรือบางคนก็ทำทานเองเราไม่ต้องซื้อนะคะ แล้วก็เป็นรสธรรมชาติไม่มีน้ำตาลด้วย เรายังสามารถเก็บหัวเชื้อได้ทำต่อไปอีกนะคะ หลังจากที่ 7 วันไปแล้ว เราก็สามารถทำทานต่อเนื่องได้เลยนะคะเพื่อนๆ อร่อยดีมีประโยชน์ เดี๋ยวทรายก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ การแช่ตู้เย็นก็จะทำให้มีรสชาติที่ดีขึ้นด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ